มันคือ pop culture อันนี้มันต้องใช้ความกล้าในการบอก
สถานที่เมืองและสภาพแวดล้อมแบบไหนที่อยากใช้ชีวิต จริงๆแล้วอะตู่ว่าสภาพแวดล้อมในการใช้ชีวิตอะค่ะ คือเนื่องจากว่าเราก็เป็นคนมีครอบครัวเนอะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากได้สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการใช้ชีวิต เช่น เราอยากมีพื้นที่สวนสาธารณะมากขึ้น เราอยากมีพื้นที่ที่ให้ลูกเราสามารถวิ่งเล่น ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น เราอยากมีอากาศที่บริสุทธิ์มากขึ้น เราอยากมีชีวิตที่สามารถไปเร็วไปทำงานได้ โดยที่ประหยัดต้นทุนเงินในกระเป๋ามากขึ้น ทุกอย่างอะค่ะอยากให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองในฝันของทุกๆคน เพราะทุกคนเนี่ยต่างเข้ามาเพื่อแสวงหาโอกาส แต่โอกาสในกรุงเทพเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าไม่ได้มีง่ายนะคะ เพราะกรุงเทพเนี่ยมันมี factor ปัจจัยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แค่แบบสวนสาธารณะสภาพแวดล้อมทางเดินเท้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เอื้อต่อคนที่แบบเป็นผู้พิการแล้ว หรือว่าคนสูงอายุแล้วตู่อยากอยู่เมืองที่มันเอื้อต่อการใช้ชีวิต แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ป๊อปมองว่าป๊อปอยากให้เป็นเมืองที่ทำให้เราเหนื่อยน้อยลง คือป๊อปว่าในการที่เราแบบจะออกไปทำงานทำอะไรอ่ะมันเหนื่อยอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นเมืองที่มีระบบขนส่งสาธารณะที่ดีทำให้เราเหนื่อยน้อยลงยังไง เราใช้เวลาเดินทางน้อยลง มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น มีเวลาไปใช้กับครอบครัวมากขึ้น
อีกเรื่องนึงที่สำคัญแล้วกันเป็นเรื่องของ public space ในกรุงเทพเพราะคิดว่าลองมองแบบเมืองนอกแล้วกันอย่างเช่นลอนดอนอย่างเงี้ยเขามีไฮปาร์คเนาะเป็นสวนสาธารณะแล้วก็มีห่านมีเป็ดมีนกอะไรเงี้ยครับแล้วคนก็มาเที่ยวกันผมคิดว่านอกจากที่จะสามารถทำให้คนเมืองอ่ะได้พักผ่อนแล้วอาจจะทำเป็นแบบ tourist destination ได้ด้วยดึงดูดเม็ดเงินจากนอกประเทศเข้ามาแบบเนี้ยครับ
เรามีต่างจังหวัดเป็นไง
หนูรู้สึกว่าอย่างที่พี่ตู่บอกอะโอกาสแบบมันไม่ได้กระจายตัวจริงๆ แล้วหนูอยากอยู่ในประเทศที่แบบว่าเด็กทุกคนกล้าฝันมีโอกาสที่จะได้ทำตามฝันของตัวเอง แล้วสำหรับหนูรู้สึกว่าการศึกษาอะมันเปลี่ยนชีวิตหนูแบบเอ้ยมันพาหนูเข้ามาในกรุงเทพอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากให้เด็กหลาย ๆ คนอะได้รับโอกาสแบบเราอะไรเงี้ยค่ะเลยแบบชอบนโยบาย ODOS มากๆ ซึ่งมันเป็นการแบบต่อเติมฝันให้เด็กคนหนึ่งที่แบบเอ้ยเขาจะได้อัปเกรดชีวิตอัปเกรดแบบสิ่งที่ตัวเองฝันแบบเอ้ยมันทำให้ได้เป็นจริงได้อะไร
อันนี้เห็นด้วย เพราะว่าตอนที่เราพยายามจะทำอ่ะสมัยก่อนเราทำ ODOS ไว้คือส่งเด็กไปเรียนต่างประเทศหลังจากปริญญาตรีใช่ปะเราก็มาดูแล้วจริงๆแล้วอ่ะรุ่นนั้นมันก็มีปัญหา เพราะว่าคุณเรียนอยู่เมืองไทยมาตลอด และอยู่ดีๆถูกหยิบออกไปแล้วส่งไปเมืองนอกเนี่ยมันมี culture shock บางคนกลับมามีปัญหาพอสมควรหนึ่งคือไปแล้วเรียนไม่ทันเขาสองคือเรียนเสร็จกลับมาก็หางานทำไม่ได้ใช่ไหมรอบนี้เราก็เลยออกแบบอัปเกรดขึ้นมาใหม่ ถอยลงไปตั้งแต่ม .3 เลยเพราะเราเจอว่าเด็กจริงๆอ่ะถ้าไปถึงม .6 ได้แล้วเนี่ยส่วนมากเนี่ยพอไปต่อได้แล้ว แต่ที่มันหลุดออกมาจริงๆ คือตั้งแต่ม .3 พอขึ้นม .4 เนี่ยหลุดออกจากระบบการศึกษาปีหนึ่ง3-4 แสนคนนะ แล้วนอกจากนี้เราก็เลยเลือกเด็กที่ครอบครัวเนี่ยมีรายได้ค่อนข้างต่ำอันนี้เราพูดถึงครอบครัวที่ไม่มีห้องน้ำในบ้านนะ คือต้อง imagine ที่เราไปลงพื้นที่มาดูนี่คือบ้านทำมาจากป้ายหาเสียงอะกำแพงบ้านคือป้ายหาเสียงอะ
อันนี้ดีมากเลยจากเด็กต่างจังหวัดเหมือนกัน เราอาจจะเห็นอะไรแบบนี้น้อยกว่า งานเทศกาลหรือว่าแม้แต่งานติวหรืออะไรมันจะน้อยมาก
คือเราอยากสร้าง inspiration ให้เขาอะสร้างความหวังเอาจริงๆนะ พาเขาไปดู cockpit เครื่องบิน หรือไปดู tower ที่ ส่ง Air Traffic Control อย่างเงี้ยแค่นี้มันก็ให้เขามีกำลังใจว่าจริงๆมันข้างหน้ามันยังมีความหวังมันมี hope อะเนี่ยอย่างที่บอกไปเลยที่น่าเสียดายที่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยก็ไม่ถูกทำต่อ ความจริงมันมีประโยชน์มากแล้วเด็กในล็อตแรกมันแค่ไม่กี่คนเองมันน่าเสียดายที่ไม่ได้ถูกทำต่อ